ค่ะ เราจะมาทำ lab 3การวิเคราะห์ข้อมูลใน GIS การจัดการมาตราส่วนแผนที่สามารถจัดการมาตราส่วนให้ได้ตามต้องการ การกำหนดและแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์ และการแปลงพื้นหลักฐาน มีวิธีการทำ3แบบ 1. การกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์ กรณีที่ตัวข้อมูลยังไม่มีค่าพิกัด 2. การแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์ให้กับแผนที่หรือโซน เช่น จะเปลี่ยนจากระบบ UTM ให้เป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์ 3. การแปลงหลักพื้นหลักฐาน ใช้ในกรณีที่ข้อมูลมีหลาย ๆ Datum เวลาจะมาซ้อนทับกันจะทำให้ไม่ได้ ต้องกำหนดให้ได้ใช้เหมือนกัน การวิเคราะห์การซ้อนทับข้อมูล เช่น การทำ Append การรวมข้อมูลรูปแบบหน้า การทำ Array การศึกษาข้อมูล การจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ หรือ Reclassify วิธีทำนะคะ เราก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาค่ะ ตั้งว่า Projection ค่ะ แล้วก็ Copy ข้อมูลจาก Lab 11 นะคะ Lab 11 ขึ้นมา แล้วก็ Copy เจ้าพระยาค่ะ มาใส่ในไฟล์งานของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เปิดข้อมูลเจ้าพระยาจากไฟล์งานของเราค่ะ เราจะต้องกำหนดค่าพิกัดให้กับมันนะคะ เพราะข้อมูลที่เราเปิดขึ้นมานั้นยังไม่มีค่าพิกัดค่ะ วิธีการเช็คว่ามีค่าพิกัดหรือไม่ ให้ไปคลิกที่ Layer ของเจ้าพระยาค่ะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ Property ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูที่ Coordinate System นะคะ แล้วมันจะขึ้นว่า Undefined ค่ะ แสดงว่าข้อมูลนี้ไม่มีค่าพิกัดนะคะ แล้วข้อมูลนี้ก็ไม่มีหน่วยแผนที่นะคะ ดูได้จาก Status Bar มุมขวาค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นว่า Unknown Unit นะคะ เวลามันไม่มีค่าพิกัด มันจะไม่โชว์มาตราส่วนด้วยค่ะ เราจึงต้องกำหนดหน่วยให้กับแผนที่นะคะ เราไปที่ View ค่ะ View แล้วก็ Data Frame Property ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็เลือกเป็นเมตรนะคะ เมตรทั้งสองอันเลยค่ะ กดโอเคค่ะ ทีนี้มาตราส่วนก็ขึ้นเลยนะคะ หน่วยเป็นเมตรค่ะ วิธีเพิ่มมาตราส่วนนะคะ ให้เราไปคลิกที่สามเหลี่ยมตัวนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ Customize ค่ะ แล้วก็เราต้องการมาตราส่วนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พิมพ์ได้ตามใจค่ะ นี่จะ1ต่อ 50,000นะคะ1ต่อ 50,000 ค่ะ แล้วพอเราได้มาตราส่วนที่เราต้องการนะคะ เราก็กด add ค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ต้องการลบมาตราส่วนที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ ให้เราไปคลิกที่มาตราส่วนที่เราต้องการลบ แล้วก็ไปที่ delete ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปเราจะทำการ define project ให้กับข้อมูลเจ้าพระยานะคะ เราไปที่ Data Management Tool ค่ะ ไปที่ Projection and Transform ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Define Projection ค่ะ ค่ะ แล้วจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ Input ค่ะ แล้วก็จะใส่ข้อมูลเจ้าพระยาเข้าไปค่ะ แล้วก็ Coordinate System เราจะใส่ตั้งค่าพิกัดให้มันนะคะ ไปที่ Select ค่ะ WGS 1984 ส่วน17 47N นะคะ กดโอเคค่ะ ทีนี้เราก็ไปเช็คดูได้ที่ ไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลค่ะ แล้วก็ไปที่ property ค่ะ แล้วก็เราสามารถดูได้นะคะว่ามันจะขึ้นค่าพิกัดมาค่ะ เป็น WGS 1984 UTM โซน 47N นะคะ เราจะทำการแปลง projection ใช้ในการแปลงระบบพิกัด เช่น จาก UTM ไปเป็นพิกัดภูมิศาสตร์ จากพิกัดภูมิศาสตร์ไปเป็น UTM นะคะ วิธีทำค่ะ คือเรา remove ข้อมูลออกไปก่อนนะคะ แล้วก็เปิดเอกสารขึ้นมาหน้าใหม่ค่ะ ไปที่ lab 11 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ World นะคะ เอาข้อมูล country เข้ามาค่ะ จะเป็นข้อมูลแบบนี้ค่ะ ไป Arc Toolbox ค่ะ ไปที่ Data Management Tool เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ Projection and Transform ค่ะ ไปที่ Feature ค่ะ Feature แล้วก็ไปที่ Project ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะแล้วตรง Input นะคะ เราก็ใส่ข้อมูล Country เข้าไปค่ะ ก็ตรงที่ Output นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ จะตั้งชื่อเป็น Country UTM นะคะ ค่ะ กด Save ค่ะ ทีนี้เราจะไปที่ Output Coordinate System นะคะ เราจะไปตั้งค่าพิกัดค่ะ เป็น WGS 1984 World ค่ะ ไปที่ World นะคะ WGS 1984 World เนี่ยค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาเช็คดูได้นะคะ ว่าจากเดิมเป็นระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ เปลี่ยนมาเป็น UTM ค่ะ เราก็รีมูฟข้อมูลออกไปให้หมดเลยนะคะ ก็ไปเปิด ยืนแบบไฟล์ขึ้นมาใหม่ค่ะ เหตุผลที่เราต้องเปิดใหม่ตลอดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดข้อมูลขึ้นมา มันจะยึดระบบของตัวแรกค่ะ ที่เราจะเปิดไว้ก่อนแล้วค่ะ เราจึงจำเป็นต้องเปิดขึ้นมาใหม่ตลอดค่ะ ต่อไปเราจะทำการแปลงพื้นหลักฐาน Datum นะคะ เราเปิดข้อมูลแบบ 11 มาค่ะ ไฟล์ข้อมูลแบบ 11 เข้ามา เปิดที่ Province ค่ะ นี่ค่ะ ลากเข้ามาเลยค่ะ เราจะสามารถดูได้นะคะว่า Province นี่มีระบบพิกัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ WGS 1984 ETM 047N ค่ะ จะเปิดข้อมูลแบงคอกเข้ามานะคะ ลากเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ แล้วมันก็จะโชว์หน้าต่างเตือนขึ้นมานะคะ จะโชว์ขึ้นมาว่ามันจะเป็นคนละชั้นข้อมูลกันนะคะ คนละระบบกันค่ะ ฉะนั้นเวลาซ้อนทับจะไม่สนิทกันค่ะ ต้องทำการแปลงก่อนค่ะ จะทำการแปลง Indian ให้เป็น WGS 1984 ค่ะ ที่ View นะคะ แล้วก็ Data Frame Property ค่ะ Coordinate System ค่ะ คลิก Layer นะคะในช่องค่ะ แล้วเราก็ไปคลิกปุ่ม Transformation ค่ะ ขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ช่อง Convert From นะคะ เราจะเลือกเป็น Indian 1975 ค่ะ แล้วก็ Into นะคะ เราจะเลือกเป็น WGS 1984 นี่ค่ะ แล้วก็กด New ได้เลยค่ะ เราจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะไปให้ค่า x y z กันนะคะ แล้วก็ South GCS นะคะ คือตัวที่จะเป็นค่ะ แล้วก็ Target นะคะ เป็นเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นอะไรค่ะ ทีนี้เรามาให้ค่า x y z กันนะคะ x จะ206 ค่ะ ค่ะ y จะเป็น 837 ค่ะ Z จะเป็น 295 ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ถ้าเราแปลง WGS Indian นะคะ ให้ใส่เครื่องหมายติดลบข้างหน้าตัวเลขนะคะ แต่ถ้าเวลาเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเซฟทุกครั้งค่ะ ไปคลิกขวานะคะ คลิกขวาที่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็ไปที่ Data ค่ะ Export Data ค่ะ คือเราจะทำการเซฟทุกครั้งค่ะ เซฟอะไรก็ได้นะคะ แล้วนะคะเราก็ทำการ remove ข้อมูลออกไปให้หมดค่ะ ถ้าเราต้องการดูผลว่าทับกันสนิทไหมคะ เราก็ซูมไปที่แผนที่เมื่อกี้ค่ะ ที่เราทำเสร็จนะคะ ต่อไปเราจะทำการ Append นะคะ ใช้รวมได้ทั้ง Point Line Polygon ค่ะ ซึ่งโดยปกติจะใช้ Merge ก็ได้ค่ะ แต่ Append จะไม่ใช้ข้อมูลมาใหม่ค่ะ เหมือน Merge Merge จะยังคงไว้ซึ่งต้นฉบับ แต่ Append ข้อมูลต้นฉบับจะไม่อยู่ค่ะ เราต้องเซฟไฟล์ต้นฉบับไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำกันค่ะ ไปที่ lab 12 ค่ะ แล้วก็ไปที่ Data ค่ะ ก๊อปข้อมูล LU 381 นะคะ ค่ะ ก๊อปไปไว้ที่ไฟล์ของเราค่ะ แล้วก็ LU 384 ค่ะ ก๊อปไปไว้ที่ไฟล์เรานะคะ จะมีโจทย์ให้เราทำนะคะ คือเราต้องการจะเอา LU 51384 ไปรวมกับ LU 50381 ค่ะ ใช้ 1 เป็นตัวตั้งต้นนะคะ แล้วก็เปิดชั้นข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ ในไฟล์ข้อมูลของเรา ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ไปที่ ArcToolbox ค่ะเอาคำสั่ง append ออกมานะคะ ไปที่ Data Management Tool เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ General ค่ะ General แล้วก็ไปที่ append ค่ะ แล้วก็จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วตรงที่ Input นะคะ เราก็จะใส่ LU 5 LU 51384นะคะ ค่ะ ตรง Target นะคะ เราก็จะใส่ LU 50381ค่ะ ค่ะ Schema Type นะคะ เราจะใส่ no test ค่ะ คือถ้าเป็น test นะคะ test คือการสร้างข้อมูลที่สัมพันธ์กันเหมือนกันค่ะ เชื่อมโยงกัน คือแบบถ้ามันไม่เหมือนกันจะ error เลยค่ะ แต่ถ้า no test นะคะ คือการสร้างข้อมูลที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันค่ะ เราก็เลือกที่ no test ค่ะ กดโอเคเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ลองเอาเครื่องหมายถูกหน้าแท็บ Layer LU 51384ออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลรวมกันแล้วนะคะ เป็นสีเดียวกันเลยค่ะ แล้วต่อไปเราก็กด remove ข้อมูลออกไปเลยนะคะ ต่อไปเราจะทำการ area นะคะ รูปแบบการติดตั้ง เอา polygon มาติดกับ polygon นะคะ ไปที่ lab 12 เหมือนเดิมค่ะ ไปที่แฟ้มข้อมูลใน lab 12 นะคะ นี่ค่ะ ไปที่ปทุมธานีค่ะ แล้วก็เอาข้อมูล soil กับ water เข้ามาค่ะ soil กับ water เข้ามา เนี่ยค่ะ หลักการนะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วมันจะเหลือเฉพาะส่วนที่ข้อมูลล้อมรอบตัว water นะคะ water จะถูกตัดออกไปเลยค่ะ เราจะไปที่ Arc Toolbox ค่ะ Analysis Tool นะคะ แล้วก็ Overlay ค่ะ แล้วก็ Array ค่ะ แล้วจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ช่อง Input ใส่ซอยเข้าไปค่ะ แล้วก็ Array ตรงนี้นะคะ ใส่ Water ค่ะ แล้วทีนี้ Output Feature Class นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อว่า Array เลยนะคะ ค่ะ กด Save ค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันจะตัดซอยตามรูปร่างของ water เลยนะคะ แล้วก็ปิดข้อมูลทุกตัวออกไปนะคะ ยกเว้น Array ไว้ค่ะ แล้วเราจะเห็นได้ว่า water จะถูกตัดออกไปเลยค่ะ remove ข้อมูลออกไปให้หมดค่ะ เราจะทำการ reclassify นะคะ การจัดกลุ่มข้อมูลที่เป็น grid หรือ raster ไปเอาข้อมูล raster ที่ปราจีนบุรีเข้ามาค่ะ ไปที่ข้อมูลปราจีน DEM 30M เราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ตามใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปเอา ArcSmall ขึ้นมาค่ะ ไปที่ 3D Analysis Tool Raster Reclass ไปเอาคำสั่ง Reclassify ขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ Input Raster นะคะ ใส่ปราจีน DEM 30 ค่ะ แล้วก็ Reclass Field นะคะ เป็นการเลือก field ที่จะจัดกลุ่มค่ะ Value ค่ะ แล้วก็ Output Raster ค่ะ ไปตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อว่า Reclass นะคะ ค่ะ ก็ไปที่ Classify ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ Method จะเป็น Manual ค่ะ เลือก Manual แล้วก็ Class เราจะใส่ 7 คลาสค่ะ แล้วก็มาดูที่ช่อง Back Value นะคะ ช่อง Back Value นี้ค่ะ เราจะเลือกตัวเลขในการแบ่งเองได้ค่ะ เวลาใส่ค่าของข้อมูลจะใส่ค่าสูงสุดของข้อมูลค่ะ ข้อมูลนั้นๆนะคะ เรากลุ่มที่ 1 นะคะ เราจะใส่ 150 ค่ะ กลุ่มที่ 2 เราจะใส่ 300 กลุ่มที่ 3 เราจะใส่ 500 กลุ่มที่ 4 750 กลุ่มที่ 5 1,000 กลุ่มที่ 6 1,200 กลุ่มที่ 7 นะคะ จะเป็นค่าสูงสุดค่ะ เราไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็โอเค แล้วก็จะรอดูผลลัพธ์นะคะ กำลังประมวลผลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ตั้งแต่เดิมจะเป็นค่าต่อเนื่องเพียงพอสำหรับ reclass ค่ะ และจะไม่มีค่าความสูงแล้วนะคะ แต่มันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ ให้เราดูค่ะ ตั้งแต่กลุ่ม 1 ถึงกลุ่ม 7 ค่ะ ต่อไปเราจะไปเปิดตาราง attribute ของ reclass ขึ้นมานะคะ คลิกขวาที่ reclass ที่เราสร้างขึ้นมา ไปที่ open attribute table ค่ะ แล้วเราไปดูที่ช่องเขานะคะ ช่องเขานี้จะแสดงตัวเลขจำนวนกิจพิกเซลให้เราเห็นค่ะนี่ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะดูขนาดของพิกเซลนะคะ ให้เราไปที่ Layer Recast คลิกขวาที่ Recast ค่ะ แล้วก็ไปที่ Property ค่ะ ไปดูที่ช่อง Source แล้วมาดูที่ Cell Size ค่ะ Cell Size XY มันจะแสดงขนาดของ Cell Size ให้เราดูค่ะ เรากดโอเคไปเลยนะคะ ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ